สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดียามเช้าด้วยจ้าเด้อ กับบรรยากาศหนาวๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้หนาวค่ะ อีหนึ่งไปตลาดมาเนาะ หนาวคักพี่น้องมื้อนี้ เย็น พาพี่น้องมาผิงไฟ 14 องศา 14 องศาพะนะ มาค่ะพี่น้อง ผิงไฟนำกัน นี่ ตาลาวดังไฟเลย มาผิงนำลาวเด้อพี่น้อง มาผิงไฟนำกัน หนาวค่ะพี่น้อง เย็น อากาศเย็นเนาะ อีหนึ่งไปตลาดมา ตื่นตี 3 ตื่นตี 3 ไปตลาดมา กลับมาฮอดตี 4 กว่า ซื้อของแป๊บเดียวบ่โดนค่ะ หนาวคัก บ่อยากตื่น แต่ก็จำเป็นต้องตื่นต้องลุกเนาะ นี่ ซื้อของขายยามมื้อเช้าค่ะ ขายกับข้าวกับน้ำนี่แหละพี่น้อง ขายผักขายหมี่เนาะ บรรยากาศหนาว ตอนนี้ก็เริ่มสิสวยแล้วค่ะพี่น้อง ตี 5 กว่า สิ 6 โมงแล้วล่ะ จะ 6 โมงกว่าแล้ว จะ 6 โมงแล้วเนาะ นี่เริ่มฟ้าเริ่มสาง บรรยากาศอยู่บ้านนะจ๊ะเด้อ หนาว มาผิงไฟนำกันจ้า อุ่นๆ พี่น้อง ถ้าห่อแบบนี้มันสิอุ่นใบหูเนาะ อุ่นใบหูที่สิบ่เย็น หนาว จ้า